วันนี้เราจะไปพักที่ไหนก่อนครับเนี่ย
ก็ทำไหนนอนนั่น
อย่าถามว่าไปที่ไหน
ทำไหนนอนนั่นนะครับ
อย่าถามว่าไปทำไม
มาก่อนครับ
นี่คือเรื่องราวของชีวิตของคนเดินทาง บางครั้งมีคำถาม
บรรยากาศครับ
บางครั้งมีคนประณาม
ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวนะครับ
ว่าการเดินทางของชีวิตนั่นคืออะไร ออกเดินทางไปตามความฝัน
แต่ครับคืนนี้
ที่แห่งนั้นยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทาง แห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล ก็จะไป ให้ถึงจุดหมายปลายทาง ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่งนั้นยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทาง แห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล ก็จะไป ให้ถึง T L go why ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่งนั้นยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทาง แห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล ก็จะไป ให้ถึง T L go why ก็จะไป ให้ถึง T L go why
อ่า ตอนนี้เราก็ มาถึงจุดรวมพลกันแล้วนะครับ อ่านี่ทีมงานหัวหน้าแก๊งครับ <laughs> วันนี้เราจะไปพักที่ไหนก่อนครับเนี่ย
ก็ทำไหนนอนนั่น
ทำไหนนอนนั่นนะครับ วันนี้เดี๋ยว
แต่ก็คงไปน่าจะไปนี่กันก่อนแหละครับไออาอะไรนะ
กำแพงเพชรเหรออะไรนะ
กำแพงเพชร
อ๋อเดี๋ยวเรา
น่าจะ ไปแถวแถวช่องเย็นแหละครับ
เข้า ช่องเย็นนะครับคืนแรกครับ คืนแรก
แต่ แต่คิดว่าถ้าดูแล้วถ้าเกิดมีคนเยอะก็อาจจะ นอน ลำธารอ่ะ
อ๋อ
ใช่
ตรงลำธารที่ก่อนจะขึ้นช่องเย็นนะ
นอนน้ำตกดีกว่า ใช่เรามีเด็กมาด้วยไงเผื่อเด็กเล่นน้ำ
ครับนี่มีมีเด็กน้อยครับ เด็กน้อยมาด้วยลุยครับ เด็กน้อยวันนี้ <laughs> นี่ ครับเดี๋ยวเราไปถึงที่กลางเต็นท์แล้ว เดี๋ยวเราจะให้ชมกันอีกนะครับมาเดี๋ยวชมรถกันก่อนทีมงาน นี่ รถน้ำมันจะเข้านะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำการขยับรถอ่ะเดี๋ยวเราจะเคลื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเคลื่อนแล้ว โอเคพร้อมแล้วครับ ก็มีเหตุนิดหน่อยครับ รถเราล้อหลุดนะฮะ แต่โชคดีครับไม่มีใครเป็นอะไรครับ โชคดีครับยังไม่มีใครเป็นไร อ่ะ เจอแล้วครับเจอแล้วครับกำลังหาล้อกันอยู่ครับ อ่ะ หาล้อกันอยู่นะล้อวิ่งมาเมื่อกี้นี้ หลุดออกมาก็ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่องเขากำลังลงไปดูอยู่ อ่าเจอแล้วครับ ล้ออยู่ตรงนี้ครับเจอแล้วครับ ใช่ไหม ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ เจอแล้วนะครับ เข้าไปซุกอยู่ข้างในเลย อย่างลึกเลยครับ เกือบขาดครับ เผาขาดครับ ขาด เดี๋ยวต้องเรียกรถสไลด์ขึ้นมาแล้วล่ะครับ งานนี้ถ้าจะ ซ่อมไม่ได้ต้องเอาเข้าอู่ โอเค โอเค อย่างดีที่เจอมาแล้ว เดี๋ยวขอ แก้ปัญหาก่อน
ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ อุทยานแม่วง ถึงดึกมากเลยครับวันนี้ แถว มากกว่าหกคันครับวันนี้ เดี๋ยวตามเข้ามาอีก น่าจะอยู่ใกล้ๆกันแล้วนะ สองร้อยเมตรอุทยาน บอก อุทยานเลี้ยวขวา
อุทยานเลี้ยวขวาครับถึงอุทยานแล้วเลี้ยวขวาเข้ามาเลยครับ
อ๋อค่อยแจ้งจุดนี้แล้วไม่ต้องเลี้ยว
อ๋อไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวครับ
แจ้งจุดนี้ ขอบคุณครับพี่ ครับ
โอเค อาจารย์เหน่ง
สวัสดีครับ
กับน้องเอกครับ
โอ้โอ้จ้า
โอเคครับ
เบรกก่อนก็ได้ไม่ต้องเข้า
สองแปดขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะค่อยมาจัดกันว่าใครอยู่ตรงไหน
อ๋อ
เดี๋ยวอาจจะต่อแถวเพราะนี่มีรถเห็นไหมมีรถสองคัน
ของคนอื่นครับ
แล้วตรงนี้เวิ้งเราเลยเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวคุยกันว่าจะจัด
ให้ดูก่อนว่ารถเต็นท์รถเต็นท์จะลงตรงไหนใช่ไหม
งั้นพี่เสือจอดชิด
พี่จอดเข้านู้นก่อนแล้วกันนะ
ครับมาเลยครับตามมาเลยระวังไม้ตรงนี้นะ ตรงลงระวังหน่อยนะครับ
ตอนนี้มันก็เซ็ตเรียบร้อยแล้วโอ้โห
เจอต้นไม้แล้ว ต้นไม้ของฉัน
พี่เอตรงไปหานาวเลยเพราะรถรถเต็นท์ไปก่อนครับ
จะบินเข้าก้อนหินปึ๊บปั๊บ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  จะบิน จะบินเข้าก้อนหิน ตอนมืดมืด ไปจะขี่ก็ป่าตอนมืดมืด ตอนมืดมืดไปจะขี่ก็ป่า ในไทยจะไปดูสัตว์ป่า ที่ที่ร้ายมาก ที่เป็นสัตว์ ที่โคตร ร้ายที่เดินตึงตัง ไม่ขี่รถมาเลย
อย่าถามว่าไปที่ไหน อย่าถามว่าไปทำไม นี่คือเรื่องราวของชีวิตของคนเดินทาง บางครั้งมีคำถาม บางครั้งมีคนประณาม ว่าการเดินทางของชีวิตนั่นคืออะไร ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่งนั้นยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทางแห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล ก็จะไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่ง
ผมมันเลยแล้วผมเบรกแล้วเนี่ย ผมก็จะดูว่ารถผมไปได้ไหม ไม่ได้นั่นอะไรนะ เอาขึ้นไปจริง
มันมีมันมันมีเฉพาะตรงนี้เหรอ
ใช่มีเฉพาะตรงนี้ นี่ขึ้นไปได้เลย แล้วมันจะจอดตรงจุดนั้นพอดี เห็นไหมเห็นเส้นข้างหน้าไหม จะตรงเส้นข้างหน้าพอดีเลย
ใช้เกียร์หนึ่งสอง
ถึงที่พิศวง
อันนั้นคือตอนลงไง ที่ใช้เกียร์นี่หมายถึงลงจากตรงนี้ลงจากเนินนี่ ดูรถหนักๆของเราถึงหรือเปล่านู่นมีคันนึงข้างหลังจะมาเช็ค ไม่เล่นแล้วเขาเขาปาดเลย เนี่ย มาถึงเส้นนะ ไปเราไปแล้วคันนั้น
ตอนนี้ก็กำลังกางเต็นท์กางอะไรกันอยู่นะครับ
เตรียมตัวครับกางเต็นท์กางเลยวันนี้ดีหน่อยมาไม่มืด
ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่
ไม่ค่อยมืดทำได้อยู่ แต่มืดกว่านี้น่าจะแย่
บรรยากาศรอบนี้ครับดูมีลำธารด้วยพี่ๆเขาก็กำลังกางเต็นท์กันอยู่ พี่บอลครับเป็นไงครับ
กางเก็บกางเก็บกางเก็บ
เอ๊ะเหมือนเหมือนมีอะไรในใจ
Activity
Activity เดี๋ยวเราจะปิดไฟกันอีกทีนะครับเดี๋ยวเราจะปิดไฟ
ไฟนั่นอยู่ไหนไม่รู้ ไฟดวงดาว
ครับเอ๊ะมันจะมืดๆหน่อย เนาะ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
ต้องใช้ไฟสองหน้าใช่ไหม
นี่เราถึงไหนละพี่
ตอนนี้ครับ
ตอนเนี้ย
ห้วยขี้เทอครับ
ห้วยขี้เทอนะครับพี่น้องครับ
เส้นแม่สอดไป ไปแม่ฮ่องสอน
อ่า ก็จะมีลำธารอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ
แต่จุดนี้เขาเรียกเขาเรียกแม่ละมาดนะครับ
อ๋อ
อำเภอแม่ละมาด
ใช่ไหมพี่
แล้วก็ชื่อสถานที่ห้วยขี้เทอ
อืม นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะพรุ่งนี้เช้านี้จะ
ถ่าย
ถ่ายวิวสวยๆให้ดูแต่วันนี้แบบ ประทับใจมากนะปลื้มใจมากเลยวันนี้เจอพี่ชาย พี่ดำนะครับพี่ดำนี่
ดำเดินดงดำเดินดง
เดิน
ไฟหน้าฟังเลยจ้ะ
ได้มาเป็นเชฟให้เราวันนี้
แม่ละมาดแม่ละมาดเนี่ยที่ว่าแม่ละมาดเพราะว่าพ่อไม่ว่าง
มาไกลนะครับนี่ มาเพื่อที่จะมาช่วยแจกของให้กับน้องๆกันนะครับ นี่โครงการลุงใจดีของน้องเอคำพันธ์นะครับโอ้เป็นคนริเริ่ม ริเริ่มโครงการนี้ขึ้นมานะครับจากที่เมื่อก่อนเขาก็เคยมาพักอยู่ที่นี่อยู่แถวๆเนี้ยท่องเที่ยวไปเรื่อยแล้วไปเจอเด็กๆกันเนาะใช่ไหมพี่เสือๆเออแล้วเขาก็เกิดความประทับใจแล้วก็อยากให้ช่วยเหลือน้องๆเขาเงี้ยนี่ระดมโหเขาระดมทุนทีแรกก็กะทำเล็กๆเนาะ
เจอเด็ก
พี่ๆน้องๆวงการพระเครื่องนี้
ไปทำมานี่มากันเยอะ
ช่วยกันเต็มที่เลยครับโอ้โหทั้งผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทั้งทั้งนายกสมาคมทั้งอุปนายกเต็มไปหมดเลยรองนายก สมาคมพระเครื่องเราเนี่ยครับโหช่วย
ช่วยเยอะมากแก้ว
นี่นี่นี่วันนี้มีเมนูเด็ด
มันเผา
นี่ หลวงพ่อท่านเผามันให้กิน <laughs> นะครับอ่านี่ วันนี้กินแค่นี้พอนะพี่ๆนะ
พอละ
เอาแค่นี้พอมันเผาพอละ เราก็อยู่ได้แล้วนะ มันเผาเราก็อยู่ได้แล้วครับยอดข้าว
ข้าวสำคัญ
เมนูเมนูเมนูเรานี่น้องจอร์จก็ยังอยู่น้องจอร์จเรา ยังอยู่ครบทีมครับ ลุงแจ็คลุงแจ็คลุงแจ็ค ลุงแจ็คแจ็ค
มาจากอังกฤษ
เดี๋ยวขออนุญาตกินมันเผากันก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เดี๋ยว
All I ever had Redemption song Songs of freedom ว่าแล้วก็ถวายนะหน้าบ๊อบสักหนึ่งโบก
ทางของชีวิตนั่นคืออะไร ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่งนั้นยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทางแห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล แต่จะไป ให้ถึงจุดหมายปลายทาง ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่งนั้นยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทางแห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล ก็จะไป ให้ถึงจุดหมายปลายทาง ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่งนั้นยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทางแห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล ก็จะไป ให้ถึง T L go why ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่งนั้นยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทางแห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล ก็จะไป ให้ถึง T L go why
ก็จะไป ให้ถึง T L go why.
สุดยอด สวัสดีครับอ๋อตอนนี้เราก็อยู่ในเช้าของ วันที่สองแล้วนะ
วันที่สองคืนที่สองเข้าวันที่สามแล้ว
ครับผม วันนี้เรามา นอนที่
ห้วยขี้เถ้อ
อ่าห้วยขี้เถ้อนะครับห้วยขี้เถ้อ ต่อไปเราก็จุดหมายต่อไปเราก็จะเป็นแม่เสลียงนะครับ แม่เสลียงเป็นสถานีต่อไปนะครับวันนี้เราก็ บรรยากาศก็เรากำลัง เก็บ พร้อมที่จะเคลื่อน เมื่อกี้น้องเอก็ทำการถ่ายมิวสิกไปแล้วเสร็จเรียบร้อยรอแดดรออะไรกว่าจะได้ถ่ายกันเนาะ อ่า
แสงก็กำลังดีเลยตอนนี้
แสงกำลังดีครับ
นี่บรรยากาศที่นี่ดูดิ
อ่านี่พระเอกพระเอก พระเอกเรานะฮะ นี่คุณโจนาธานส่งนะครับนี่
ตามสัญชาติไทย
บรรยากาศ
เกาหลีเกาหลีลง
ภูเขา
สวยครับตรงนี้เป็นโค้งน้ำนะตรงนี้นะ
สวยมากพี่ ถ้าจะมานี่แวะมาได้นะแวะมาได้เลยนะนี่พี่ชายผม
นะทาน
ครับผมสวัสดีครับ ดาราเกาหลีมาจากเกาหลีฮะ
สั่งยัง
ยืนยังเซ
ยืนยังเซ ยืนยังเซนะ
ยืนยังเซครับผม
ครับผม
มาฮะปัดหน้าหน้าดู
อ่า เดี๋ยวเราก็จะเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ ประสบการณ์ใหม่ๆของ TL GO WHY
ที่มาเป็นขบวนนะ
รอบนี้ รอบนี้มาเป็นขบวนเลยครับเป็น รถรถรถยนต์เราไม่ได้ขี่มอไซค์มากัน อ่าเอาไว้รอบหน้า
ทัวร์ทัวร์
รอบหน้าค่อยขี่มอไซค์
เดี๋ยวดูบรรยากาศ
จอร์จกำลังเก็บเต็นท์อยู่
นู่นนะ
อากาศเป็นไงจอร์จเมื่อคืนน่ะ
โอ้เย็นสบายพี่
เย็นสบายนะช่วงนี้หนาวแรกครับ
ดีเลยอะริมน้ำด้วยได้ริมเขาด้วย
ริมเขาด้วยริมน้ำด้วยอาบน้ำกันโอ้โหเมื่อกี้สนุกสนานเลย
เช้าเช้าตื่นมาอาบน้ำนี่สดชื่นเลย
สดชื่น
ฟื้น
ดูบรรยากาศครับ โอ้ใต้ต้นไม้ใหญ่นี่สุดยอด ส่วนนี้เป็นโค้งน้ำเป็นโค้ง สวยมาก นี่ครับนี่ บรรยากาศครับ ผ่านไปผ่านมาแวะมาเที่ยวนะครับห้วยขี้เถ้อ เป็นจุดพักเล่นน้ำ เจ้าของใจดีด้วยครับ นี่ครับ ลมลื่นครับบรรยากาศที่นี่ ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะมาก เจอเป้าหมายต่อไปนะครับ
ไปนะ
นะไงเราเก็บของกันนะ
เก็บของนั่น ยังเหลืออยู่
อืม ข้าวเมื่อคืน
ข้าวหม้อกินไม่หมด
เมื่อคืนมีลูกสมุนเคลียร์ให้
โอ้โหหมูป่าหายไปแล้วครับ เล่นหมูป่าไปแล้ว
เล่นทั้งหมูป่าหมูหมูสดหมูผัดเผ็ดเลย
ตัวนี้เลย
ตัวไหนโอ้โหนู่นแหละ
เมื่อคืน
ผู้ลื้อผู้ลื้อเสบียง
เล่นหมูป่าไปแล้วครับ
ทั้งผัดเผ็ด
จังผมยังอยู่ดี
อยู่ดี
ไอ้อัน
โอ้โหเก็บก่อนเลยอันนั้นน่ะ
ทีเด็ดเลย
อย่าถามว่าไปที่ไหน อย่าถามว่าไปทำไม นี่คือเรื่องราวของชีวิตของคนเดินทาง บางครั้งมีคำถาม บางครั้งมีคนประณาม ว่าการเดินทางของชีวิตนั้นคืออะไร ออกเดินทางไปตามความฝัน ที่แห่งนั้น ยังคงมีความสวยงาม แม้เส้นทาง แห่งฝัน ถึงมันจะไกลแสนไกล ก็จะไป ให้ถึงจุดหมายปลายทาง